สบายดีเพื่อนพี่น้องสบายดีพี่ชีเพื่อสุขสุขคนเนาะนี่มวันนี้ฉีเอาเขาไปซีให่งแม่เนาะพี่น้องเขามันเป็นเขาใหม่นะเนาะพี่น้องก็เลยอยากให้อีพ่ออีแม่ได้กินน้ำเนาะจริงๆเล่าก็บบริอุดธ์เขาตรเนาะพี่น้องเขาเราก็ยังเต็มหล่าอยู่แต่ว่าเอาตัวนี้เป็นเขาขาวนะพี่น้องเขาหอมนะก็มันเป็นเขาใหม่เนาะก็อยากให้พ่อให้แม่ได้กินแต่นะพี่น้อง ก็เลยชิไปชี้ห็นแล้วสามสอบสามสอบขอกเปลือกเนาะเดี๋ยวไปเป็นข่าวชานจักสีไหลเท่าไลน์เนาะพี่เนาะกับไปเบิร์ไปชมน้ำกันเนาะเดี๋ยวเราไปกันเดี๋ยวจะไปซีอยู่ห้องชีบาา้านพุทธาดไปเลยเนาะพี่เนาะเพราะมันไปทางเมื่อบานต่างหลังเลยเนาะซี้ทาง,งอา๋อมันลังเดินทางเมื่อบานจะมาดีปลาลูกในลูก Ô ừ, phần bao mưa bao bạc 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 mưa mưa bao bạc mưa mưa bao bạc mưa bao bạc mưa bao bạc mưa bao Hả? mưa bao bạc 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 Hả? Áo xúc Cái gì để mình Sông Áo xúc áo xúc Lô tiệt. Cảm ơn xúc Cảm ơn nè Cảm ơn Hả? Nè Mà cơn mà Ái Hôm khẩu ส,ส,ส,สีเขาอยู่องซีตัวน,นี้เขาสีถึงแต่เขาวนะพี่น้องสีถึงแต่เขาลายๆสีเขาไปคลายนะเขาสีแล้วเขาสีเขาคลายว่ะซะเข่าซ้ำซ้อนซับสองเข้ามาเขา้ามาซีแล้วจะไปห้องสีตัวใหม่เนาะห้องสีน้นอยๆเหมือนอะ กาห้องซีอีแมงอะมี่ยุโรปยื่เพื่อนนาะพี่นนาห้องซีของเราันแต่ว่าอยากซีไปหาเราโดเต็มหลอดนะมันจังสมายแล้วจะงหาแบกไลยโอบคือกะซีไปหาเราโดอีแต่ทางก็มาหอดห้องซีแล้วพี่เนาะนอนที่มันทึ่งหาวะ แล้วมันซื้อกล่องยังพอนะจ้<อ>ะ,อะเออเอเอซื้อกินม้ยนะพ่อดิเ,เอ,เอ้ยอ้อาวจี Um, dois... <coughs> ีนมาที่ไหนปีนมเออไปตอนนี้มาเอาเขาเนาะพี่น้องก็บอกสิเาเขาเลยน้อวันเวลามาเอาเข่าแล้วปไปยืมงือเออถือเป็นคนเประตูเนาจานิงก็มาหอะเลยนะ

ที่ัด้อยู่ประมาณสอบนึ่งแหละขับซานเนาะพอคนแดงถึเนีอันนี้เป็นห้าพรอมขนาดที่หนอขับหอมเนาะไะอันนี้ขึอนวดบอเนาเป็นดปีดเออปีดปปีดปะบงเดทางเมื่อวานาะโตรเห้นองมาหบเปลาอไเนอ่ไเป็นเอาซาดองมาเอายูทาซีเนาะให้เป็นขาหัวมาเอาไอแม่ละ แล้ไปพผากันอยู่หัวพวกนั้นปิดอ่ะมาห่อเนาะที่เมอกลัวละฮะสามสอบผูกเออไม่ได้เออห้ามอ่ะบายดีพี่น้าคนละข่าวสอบเดียวคอเดียวเอาสุดจัด เขาสองสองเขาอาไรของมังก์เตะเขามาเปิดเบื้องคือนี่พันว่ากินเขากินเขาใหม่กินเขาใหม่ของวันท่านอะไรกินนะเนี่ยเขาเตท่าแต่ฝนเขาไม่เอามาให้แม่กินก่อนมือีกินเขาใหม่เอาขาไมาให้แม่กินก่อนได้บุญนะ เปิดเต็นตเบิดวนเงนเาอนนี้นะเขอันนี้มันเป็นข่าวขาวหอมหรอนี่ขาวหอมเออขาวขาวหอมแ่บแสบ้วยไหมเขายังบอกว่าจะให้ลูกข่าตมันหอมกินกระแสอะหอมหได้เหี้ยมันบองาได้เท่าไหร่เบิดบิดทงค่ะได้รอยสองร้อยสิหอมนาอี้แต่ขาวหอมบอกเออจะใส่ได้ดอกันขาาวเออเออได้อยวนเนาะอืมเอาไ่เอามาให้ก่อยน มันอยากปนแม่เอ้ยเนี่ยฐานมันสี้เข้าเขกันแต่ว่ามีตัวสูงตัวต่ำนะโอ้ถูกต้องมันฮะมีตัวสูงตัวต่ำมาไปนี่ละภูเ่าอันนี้เฉยปีนั้นอยู่ประมาณสอบกระชานกูกลัวเนาะสามสอบทีสามสอบเอาบ่ครับเอาเลยครับนั่นนะจะบ่มีเงาเกลือบ่เป็ดไก่เนี่ยเออบ่เอาข่าเสี้ยว ิดเขาใหม่มึงขึ้นี่ันวะคนเขาเบิ่งเขา่ดดม,ามันโดแล้วหลมากีโอเคมากจะเยอะเมื่อไจะได้แบบใช่ทั้งหน้าใช่ทั้งหนาเะใช่เออใช่ทั้งหนาใช่ังน<ไ>ีแ<ช>มลล่ก็ย่างเอานะม,มันชาเมันขับเนี่ยหัวัวน้องกดเออไปรถแล้วคอยจีโจมขึ้นไหนเาเไมคือเกาะเอ้ยบิด ไม่ไปดุกมา่ไปมะเออเออเดี <c oughs> ๋จะเอาเขามาจง่อกใจได้ได้ได้ดกเดอเข่าหอมมาหายแม่ยายกินดูแลเอาใส่ทั้งใส่ทั้งหลังใส่ทั้งหลังเอาซานนดเขาบวชยาค่ะเอาอันต์ก้อนมาดูดหนึ่งก็ชะเอาอัน เอาอันนั้นมัดก่อนบลูดหรอลดบลน้อยๆได้เอามัดอยนั้นเอามามัดยักษ์เ่เขาอีเม่ก็ยังได้หรอพี่น้องเอ้ยแต่ไปยังไงแล้วกินเข่าไหมเข่าเยอะแยนี่มันดำเพราะเสบหรอกเอียนหัดนี่หัดเป็นน้ำพงสีบล์บล์เป็น้ำขับบเออไป

เออมันอยู่ในสวนกปุ๋ยสวนดูขอเงินนี่ไ่้ขอเงินอีล่จะไปซื้อใบยังฮะเอาว่าย oh, ันต์นี่มาไม่ว่าตกคือเงินดีนะอะใบคู่อะไรแล้วใบยังต์จะจะไปซื้อยังอ๋ออ๋หอมหอมเนี่ยก่อนจิสบายดีก่อนนะหอมก่อนจะไม่จะคืนเดี๋ยวจะไหวหนูก็ไหวหอมแม่ก่อนปไาพี่น้องวันนี้ชิบุระคามไปแล้ว ทีเมื่อเนาะเดี๋ยวใบแบบนี้ลูกอันนี้น้ำมันน้ำมันน้ำมันของปลาตอกน้ำมักน้ำผึ้งโอ้คากและสีงามน้ำมันน้ำผึ้งเอามากินบ่เออบล่าเพราะว่าน่ามีอะไรนี่หลุดข่อยตะเฮืงเลยเพราะว่าเชียรถิ่มต้องมาแบบกินถ่ายบัตรเป็นอันนั้นเฉพาะเป็นอันนั้น แชาเดียวาบายแม่เนี่ยหนุ่มายบายงาเบายบายเนี่ยหนุ่มบายบายเลยอยากอยากไปขามไปหานองแช่ฟานแนนี่ส่วนพ่อไปเมื่อวานนะเมื่อวานนายอยไปมื่อนาก็ได้นหละนะมื่อนาพ่อยิ้าไปเ้วอยเรื่อเมือานนมือานะบ๊ายบายบายบายมาก๊ายบายลพน้องกะจีเดะเดินทางกลับลำพน้องเนาะ กสำหรับคลิปนี้ก็ทีจบลูกเพลื่อนสนิทพี่น้นนะนองจะได้กระฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บารอ,อนในเด้อพอกันคลิปหนะ้าพี่น้องสบายด,สายดสีสบายดีป่าลูกชองมือติด â, ดุช่องมือสบายดีป่าเด้อพ่อภาคกะเออ